ค่ะพี่น้องคะมือนี้นะคะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับน้องยูกิอีกครั้งหนึ่งค่ะ มือนี้ค่ะมือสันวันดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำค่ะ เพิ่นก็ได้เลิกลงเสาเอกเสาโทบ้านหลังใหญ่ค่ะ พี่น้องขณะนี้นะคะกำลังไลฟ์สดอยู่พอดีค่ะไลฟ์สดพิธี อ่าเขาเอิ้นหยังค่ะ ยกเสาเอกเสาโทนะคะกำลังสิเอาพี่น้องเนี่ยยายศรีสิพามาเบิง ในไลฟ์ ขณะที่กำลัง นี่ค่ะ พอตุ่มแม่อุ้มน้องยู่นะคะ ค่ะกำลังสิทำพิธีเลยค่ะ พี่น้องค่ะกำลังจะทำพิธี ยกเสาเอกเสาโทตามประเพณี บ้านเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดจังสี่ผูกไส้ผูก หยังใส่เสาแล้วก็ยกค่ะนี่ค่ะ แม่ อุ้มกับน้องยู่ค่ะกำลังทำพิธีร่วมร่วมพิธียกเสาเอกเสาโท นี่ค่ะ พี่น้องค่ะบรรยากาศ บรรยากาศ อ่ะไปแล้วค่ะลูกสาว เนี่ยค่ะ เห็ดคือคือบ้านเฮาทั่วไปค่ะ เห็ดเหมือนบ้านเราทั่วไปก็คือ มัด พวกนี้เนาะค่ะ มัดไส้มัด โอ้ลูกข่อย ลูกสาวมึงเนี่ยพี่น้องลุยอย่างเดียวเลยเด้ยุกิคุณ เพราะว่ามันเป็นพื้นดินที่กำลัง อ่าถมใหม่ๆเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่า มันเป็นทีซื้อซื้อแล้วก็มาถมทีถมหยังค่ะ เพื่อว่าง เสาว่างหยังค่ะ พี่น้องค่ะนี่ก็คือคงจะเป็นพี่หม่อนนะคะ ค่ะ เนาะพี่ใบหม่อน กับน้องยู แมนบ่ดอกแย่สิทธิ์กับตาบ่ดีห้าบ่แมนห้าผิดพลาดก็ขออภัยแล้วค่ะ ว่ามันเห็นแวบๆว่ามันพี่หม่อนละค่ะ ค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของ น้องยูกิไหทองคำค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะงานนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ความชื่นมื่นค่ะ มีแต่ความอิ่มเอิบใจนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ หลายคนก็บอกโอ้ยขอบคุณนะคะ ที่อัปเดตงานของน้องที่ เอาเรื่องเล่าวความเคลื่อนไหวของยูกิมา ให้ได้รับรู้ได้รับได้เห็นนำนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ที่ยายสิทธิ์เอาออกมาให้เห็น นี่ก็คือเป็น กำลังไลฟ์สดกำลังทำพิธีอยู่พอดีค่ะ นะคะ เป็น บางช่วงบางตอนแค่นั้นเองนะคะว่าน้องยู่ของเฮาขณะนี้เพิ่นได้ ลงเสาเอกเสาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วงานมือว่านนะคะสำหรับงาน ขึ้นบ้านใหม่บ้านหลังเล็กนะคะ ที่ผ่านพ้นมาแล้วค่ะ แต่ว่างานนี้ค่ะพี่น้องคะสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่ามีคนพิเศษ คนพิเศษของน้องยูทุกงาน ทุกงานที่เป็นงานสำคัญสำคัญของน้องยูกิ จะมีคนพิเศษคนนี้ตลอดค่ะที่บ่เคยทิ้งและก็บ่เคยว่าสิบ่ไป นั่นก็คือ พี่ตั้มค่ะพี่พี่น้องค่ะบอสตั้มค่ะ อดีตของ อดีตผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่เว้าฮ้อนนี่คือความน่ารักของพี่ชายคนนี้ บ่เคยถิ่มน้องสาวไปไสเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนพิเศษของบอสยูของน้องยูตลอดเพราะว่าบ่ว่าสิเป็นงานอีหยังที่สำคัญสำคัญวันเกิดวันหยัง อ่างานเปิดอีหยังทุกสิ่งอย่างบ่เคยทิ้งน้องค่ะงานนี้ก็คือกันค่ะ พี่ตั้มของเฮานะคะเพิ่นก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องยูกิไหทองคำค่ะเพิ่นได้ซื้อ ของของขวัญสำหรับขึ้นบ้านใหม่ไปมอบให้น้องสาวเห็นยามใดก็ รู้สึกดีใจรู้สึกว่ามิตรภาพ ของ สองคนนี้เพิ่นบ่เคยทิ้งกันเลยค่ะ มิตรภาพที่ดียังมีให้กันเสมอและก็เป็นพี่พี่ชายที่แสนดีของน้องยูมาตลอดค่ะ บ่ว่าสิเป็น งานอันใดนะคะบอสยูกิน้องยูกิก็สิเว้าถึง พี่ชายคนนี้ตลอดค่ะและที่สำคัญนะคะ บ่ว่าตั้งแต่พี่ต้อมนะคะที่พี่ตั้มนะคะที่ไป พี่ไปร่วมงานพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ศิลปินหลากหลายคนก็ร่วมอวยพรค่ะผู้ใดพ่อไปได้ก็ไปผู้ใดไปบ่ได้ก็ร่วมอวยพรแสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องยูกิไหทองคำค่ะแล้วสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ หัวหน้าค่ะ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะมื้อวานเนี่ยนะคะยายสิทธิ์ก็ได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์เพิ่นอยู่ค่ะเข้าไปคอมเมนต์เพิ่นอยู่ว่ามื้อแลงไปซอยงานลูกสาว เพิ่นก็ตอบแม่นครับแม่นครับที่สำคัญค่ะนายห้างใหญ่ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะเพิ่นได้พานำพายูกิแบนด์ค่ะวงใหญ่ของน้องยูกิวงยูกิแบนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องร่วมฉลองในความสำเร็จของน้องยูกิไหทองคำค่ะมื้อคืนคือนายห้างประจักษ์ชัยเพิ่นก็ไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะพี่น้องคะเป็นอีหยังที่อิ่มเอิบใจ ทุกความสำเร็จของคนที่เฮาฮัก เฮาก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้อง ทุกความสำเร็จเฮาเห็นความสำเร็จเห็นความ อ่า มุมานะของน้องยูกิ ค่อยๆสร้างค่อยๆแปลงค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆขยับไปน้องยูกิพ่อตุ้มแม่อุ้มครอบครัวเพิ่นอยู่แบบสมถะอยู่แบบ ง่ายๆพื้นๆค่ะพี่น้องคะบ่ถือเนื้อถือโตแล้วบ่อวดบ่อ้างหยังค่ะ อยู่ไปพื้นๆไปแต่ว่า ขอบอกว่าความสำเร็จของน้องยูกิไม่ธรรมดาจริงๆค่ะไม่ธรรมดาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ค่ะสิบหกปีมีทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยจะแม่นเป็นบุญของแม่อุ้มพ่อตุ้มค่ะ มีลูกที่แสนดีค่ะ พี่สาวก็เรียนจบแล้วรับปริญญาไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะคนเฮาค่ะ สู้เท่านั้นที่สิครองโลกค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับการเป็นอยู่ของน้องยูกิไหทองคำช่วงนี้นะคะ เฮาเห็นเฉพาะความสำเร็จของเพิ่นเฮาก็ถือว่าอุ้ยอ่าน่าเป็นตาสำบายเนาะบ่อึดเงินอึดทองอุ้ยจะแม่นรวยจะแม่นบ่อึดหยังเป็นตาสำบาย แต่เฮาย้อนขึ้นไปถึงความที่เพิ่นพยายามความพยายามที่จะมีมื้อนี้ของเพิ่นนะคะพี่น้องพยายามมาก ต้องสู้มาก พยายามเทิงพ่อเทิงแม่เด้อค่ะ ค่ะถ้าผู้หนึ่งบ่ให้ความร่วมมือซะแล้วบ่มีมื้อนี้ค่ะ ถ้าพ่อบ่บ่ให้ความร่วมมือก็บ่มีมื้อนี้ถ้าแม่บ่ให้ความร่วมมือก็บ่มีมื้อนี้ถ้าพ่อกับแม่มักลูกสาวบ่ให้ความร่วมมือก็บ่มีมื้อนี้นี่เพิ่นถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ เป็นบุญที่ได้สะสมมาเนาะค่ะก็ขอแสดงร่วมแสดงความยินดีกับน้องยูกิไหทองคำกับครอบครัววยพัฒน์นะคะพ่อตุ่มแม่อุ้มค่ะกะบ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหม่เทิงบ้านหลังใหม่เทิงบ้านหลังใหญ่ก็ขอให้เป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะ ขอให้เป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะ ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงบ่ว่าสิไปหน้ามาหลังก็ให้มีแต่คนเมตตาอีหล่าน้อยนะคะยูกิไหทองคำให้มีพ่อพ่อแม่แม่คนที่ฮักอยู่แล้วก็ให้เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นไปถือว่าปีนี้เป็นปีทองของยูกิไหทองคำครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ทุกอย่างบริบูรณ์หมดเลยค่ะพี่น้องคะค่ะนี่ก็คือมาสะดวกร่วมแสดงความยินดีกับน้องยูกิกับครอบครัววยพัฒน์นะคะค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากเรื่องราวดีๆ มาร่วมอวยพรมาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัววยพัฒน์แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ